สวัสดีทุกคนด้วยนะครับพบกับ Samsniperx ตอนนี้เราก็อยู่ในเกมของ Minecraft กันอีกแล้วนะสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวแน่นอนเช่นเคยเป็นแน่นอน Ben เท็น Omniverse เวอร์ชันสิบสามนั่นเองนะครับผมอ่าก็เดินทางมาถึงภาคสิบสามกันแล้วนะก็เดินทางมาไกลพอสมควรเลยนะครับ ก็ภาคนี้ที่ผมจะรีวิวเนี่ยเป็นในส่วนของภาคหลักนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูของที่เพิ่มเข้ามาและวิธีการใช้งานแน่นอนตรงนี้ว่าเป็นยังไงนะครับโอเคครับไปดูกันเลยเย้โอ้โหโอเควิธีการเสกนาฬิกาเบนเทนนะครับก็ใช้คำสั่งคำว่าฟังก์ชันเหมือนเดิมเลยนะ นี่แหละครับ slash function แล้วก็ตามด้วย om นะครับอ่าแล้วก็ om ที่เพิ่มตัวละครเข้ามาใหม่เนี่ยก็จะมีหลักๆสาม om นะครับนั่นก็คือ om สาม om ห้า แล้วก็ om หก นั่นเองนะอ่าเรามาเริ่มจาก om สาม กันเลยดีกว่านะครับ นี่แหละครับอ่าก็จะเป็นนาฬิกาของอัลบิโดนั่นเองนะหรือตัวร้ายของในเรื่องเบนเทนนั่นเองนะครับก็จะเป็นเบนใส่ชุดสีแดงนั่นเองนะอ่า โอเคก็จะมีตัวละครเพิ่มมาประมาณกี่ตัว เจ็ดตัวเลยนะครับโอ้โหก็ถือว่าเยอะอยู่นะ โอเคเรามาเริ่มตัวแรกนั่นก็คืออัลโมเดโลนั่นเองนะอ่านี่เลยครับอ่าอัลโมเดโล ก็จะเป็นแบบตัวสีแดงแบบนี้เลยนะครับ ส่วนภาคอ่าเบนเบนคนดีอะไรพวกนั้นก็จะเป็นแบบตัวสีเหลืองๆใช่ไหม ภาคนี้ก็จะเป็นแบบตัวสีแดงแบบนี้เลยนะครับอ่า ก็จะเปลี่ยนแค่สีแค่นั้นนะครับ แล้วก็ buff อะไรก็น่าจะเหมือนเดิมเลยนะนี่แหละครับขุดเจาะเร็วนะก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะมันเป็นอ่าสายขุดนั่นเองนะครับแล้วก็โจมตีแล้วก็ป้องกันหกนะก็ถือว่า ครบเครื่องอยู่นะครับก็เป็นตัวที่อ่าสายขุดในตำนานอ่ะถือว่า <laughs> สายขุดในตำนานโอเคครับเรามาลองเรามาลอง damage ดูนะ ลอง damage ใส่แกะโอ้โห ทีเดียวตายเลยนะครับเฮ้ย ก็ธรรมดาปะ จะตื่นเต้นทำไมนะ ก็สายขุดอยู่แล้วนะนี่ครับ นี่โอ้โหขุดโคตรเร็ว สามารถเอาไปใช้ในเอาชีวิตรอดได้นะครับนี่ในการหาแร่หาอะไรพวกนั้นนะครับ ก็ถือว่ามีประโยชน์พอสมควรเลยนะสำหรับตัวนี้ โอเคครับผ่านไปนะตัวต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับตัวต่อไปก็คือเบนสตอมนะนี่ ก็เป็นปูจ๋าของเราเหมือนเดิมเลยนะครับ <laughs> นี่ ปูจ๋ากันเลยทีเดียวนะครับก็เป็นแบบฮอโคตรตัวร้ายนะครับดูดิเป็นแบบตาสีแดงแล้วก็ตัวแดงแบบนี้เลยนะครับนี่ buff ก็น่าจะเหมือนเดิมเลยนะครับนี่อ่านเองเลยนะ อ่าโอเคครับ skill ก็ก็น่าจะเหมือนเดิมนะ Yellow Shock นะครับผม Yellow Shock นี่เลยครับโอ้โห โอ้โหสายฟ้าโคตรอลังการอีกแล้ว ปล่อยโคตรรัวนะครับแต่ว่าภาคนี้มันจะมี Yellow Shock อยู่สอง สองอันเลยนะครับนี่ แล้วก็อันนี้ทำอะไรได้ Redstone Torch ทำอะไรได้วะ แค่วางเฉยๆเลยไม่รู้นะครับ ให้มาทำไมนะแล้วก็บินได้แน่นอนนะครับสำหรับเบนสตอมนะ นี่ถือว่า ดีเลยนะครับก็ถือว่า เพิ่มตัวละครมา เยอะอยู่นะมา โอเคครับผมตัวต่อไปนั่นก็คืออ่า ชามาเลียนนะอ่าเป็นเผ่าที่ เก่งในเรื่องการพรางตัวนั่นเองนะ ผมก็อยากมีความสามารถแบบนี้นะครับแอบดูสาวเลยมันทุย โคตรเหี้ย <laughs> ความคิดโคตรเหี้ยเลยกู นะครับนะแล้วก็สามารถพรางตัวได้แน่นอนนะครับนี่ให้กลมกลืนกับธรรมชาตินั่นเองนะครับ ก็จะเห็นแบบลางๆนะนี่ครับเป็นเงาแบบลางๆนะ ก็ถือว่ากลมกลืนก็ถือว่าเนียนอยู่นะ นี่ครับนี่โอ้มี buff โจมตีด้วยนะ buff ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นะโอเคลองโจมตีแกะก็กี่ทีกี่ทีตายอ่ะ อ่าสองทีตายก็ถือว่า damage ก็พอใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็เดินเร็วด้วยนะตัวนี้ นะแล้วก็แปลงร่างกลับเป็นเหมือนเดิมอ่ะ อ่าประมาณนี้นะครับ โอเคตัวต่อไปอ่ะ Diamond Head นะอ่า Diamond Head ก็เป็นแบบ อ่าชุดอะไรพวกนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะแต่ว่าตาก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนั่นเองนะถือว่าโหดขึ้นแล้วก็ดุขึ้นนั่นเองนะอ่าฮะมันโหดนะครับเหมือนเก่งอ่ะไอเวนนะขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับอารมณ์มันพาไปนะนี่เป็น buff ที่เพิ่มเข้ามาก็อืมครบเครื่องนะมีกันฟงกันไฟก็แน่นอนเพราะว่ามันเป็นเพชรไงล่ะ อ๋อวัตถุที่แข็งแกร่งที่สุด ในโลกละมั้งนะครับ ก็ skill ก็เหมือนเดิมนะ นี่ครับก็เซก diamond อ่าและพวกนั้นได้ มีประโยชน์ครบเครื่องเลยนะสำหรับ Diamond Head นะครับผมนะ อ่าตัวต่อไปนั่นก็คืออ่า Fast Tag นะอ่าก็จะเป็นอ่าตัว speed หนึ่งตัวในเรื่องเบนเทนเลยนะครับอีกตัวในเรื่องเบนเทนเลยนะอ่า ก็เป็นแบบเจ้าความเร็วนั่นเองนะไม่แพ้ The Flash เลยนะ ทุยไม่แพ้อ่า Accelerate นะครับ The Flash มาจากไหนนะ นี่ครับก็เร็วพอๆกันแหละนะนี่ โห เร็วพอๆกับ Accelerate อะไรพวกนั้นเลยนะครับ อ่าเป็น buff ที่เพิ่มเข้ามาก็พอใช้ได้นะตัวนี้นะมาตัวต่อไปนะครับ อ่าตัวต่อไปนั่นก็คือกรุ๊ปนั่นเองนะ นี่โอ้โหกรุ๊ปภาคนี้ เฮ้ย เท่อยู่นะดูดิ เป็นแบบตัวสีแดงๆเลยนะครับ ถ้าภาคเบนปกติมันจะเป็นแบบตัวเขียวๆใช่ปะนี่ครับเป็นแบบตัวใสๆเลยนะดูดิครับสามารถมองเห็นภูเขาด้านหลังได้เลยนะ ฮะเป็นตัวแบบใสๆแบบนี้เลยนะครับนี่สามารถมองทะลุได้เลยนะ นี่ครับก็แบบสมจริงมากขึ้นเลยนะครับเพราะมันเป็นอ่าเป็นไงอ่ะ มันเป็นคล้ายๆแบบสลามเนาะตัวนี้อืมไม่มีวันตายนะจุดอ่อนของเขาก็คือไอ้ยานอวกาศด้านบนหัวของเขาเน่ะเออเห็นไหมทุกคนขาวๆอ่ะอ่า เจ้าแกะเดินมาขวางทำไมฮะ นี่ตีสักสองทีตายเลยนะครับ buff ที่เพิ่มเข้ามาก็โอ้โห พอใช้ได้เลยนะมี regeneration ด้วยนะ นี่ก็แน่นอนครับฮิวตัวเองนั่นเองนะ สามารถฟื้นฟูตัวเองได้อย่างรวดเร็วอ่ะฮะ แล้วก็ skill ทำอะไรได้ นี่ครับโอ้โห Get Down สามารถแปลงร่างเป็นคล้ายๆยังไงอะเยลลี่นะครับผมนะ เป็นแบบแผ่นสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ได้เลยนะผมไม่รู้ความสามารถมันทำอะไรได้นะ ทะลุอะไรก็ไม่ได้นะครับจริงๆมันน่าจะทะลุได้นะ แต่ไม่รู้ว่าทำไมเขายังอ่าน่าจะทำไม่เสร็จนะครับ มาผ่านไปสำหรับกรุ๊ปนะ มาตัวต่อไป Swarm Fire ก็ตัวนี้ไม่น่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากนะสำหรับ ตัวนี้ก็เปลี่ยนแค่สีตาเท่านั้นนะ เป็นสีแดงแล้วก็ buff โอ้โหโคตรโหดตัวโกงหนึ่งในตัวโกงอยู่แล้วนะ นี่ครับก็ประมาณนี้เลยนะ ไม่สาธยายให้มากนะครับก็ skill ก็ Fire Shot ก็เป็นแบบปล่อยไฟออกจากปากนะครับ อือฮึ ก็จะก็น่าจะเหมือนเดิมเลยแหละนะ ไวๆก็น่าจะเพิ่มกระบองเพชรนั่นไง เสกธัญพืชนั่นเองนะครับก็น่าจะมีประมาณนี้นะสำหรับ โอ เอ็ม สาม สำหรับตัวละครที่เพิ่มเข้ามานะครับโอเคต่อไปก็จะเป็น โอ เอ็ม ห้า นั่นเองนะครับก็พิมพ์ไปเลยนะเหมือนเดิมนะครับฟังก์ชัน โอ เอ็ม ห้า มาดูกันว่าจะมีตัวละครไหนบ้างที่เพิ่มเข้ามานะครับ มามีตัวไหนบ้างที่เพิ่มเข้ามาโอ้โหบอกเลยครับ สำหรับนาฬิกาในภาคนี้เนี่ย เพิ่มเข้ามาโคตรเยอะนะสำหรับนาฬิกาสีฟ้าๆอันนี้เนี่ย ผมจำชื่อไม่ได้นะคนใช้มันชื่อว่าอะไรนะ นี่เลยครับเราเริ่มตัวแรกตัวอะไรโอ้โหสติงไฟนะครับภาคนี้ เป็นแบบตัวสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่โอ้โหโคตรเท่ โคตรดีอะครับถ้าร่างปกติเป็นสีเขียวนะแต่นี่เป็นแบบสีฟ้าๆนะครับ buff ก็ประมาณนี้เลยนะโอ้โหวิ่งโคตรเร็วแล้วก็กระโดดโคตรสูงนะครับถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องนะ แล้วก็สามารถปล่อย spike ได้นั่นเองนะครับนั่นก็คืออ่าเป็นยังไงอะ ยางเหนียวหนืดของเขาอะ <laughs> ผมไม่รู้จะพูดยังไงนะยางเหนียวหนืดกันเลยทีเดียว นี่ครับโจมตีโคตรรัวโอ้โห ไม่กี่ทีก็ตายแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นเมือกเออ คิดตั้งนานนะครับผมนะ ก็มีโคตรเยอะนะผมจะรีวิวแบบเร็วๆเลยดีกว่านะครับ ตัวต่อไปนี่ก็คือเบนฟ็อกหรือเกรเมเตอร์ของเรานะภาคนี้มาชื่อว่า เบนฟ็อกอะไรสักอย่าง <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจนะภาคนี้เขาเรียกว่าแบบนี้หรือเปล่า นะครับผมนะก็จะตัวเล็กๆแบบนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็สามารถเดินทะลุหนึ่งบล็อกได้แน่นอนนะ ผมไม่อ่าทำให้ดูดีกว่านะเพราะว่า มันจะเสียเวลาเกินไปนะโอเคครับผ่านไปสำหรับ เกรเมเตอร์ มาตัวต่อไปนั่นก็คือ บิวอากายหรือบล็อกของเรานั่นเองนะครับในเฮ ดูครับดูท่าเดินป๊อปป๊อปป๊อปเน่โคตร smooth โคตรเท่นะครับปกติเป็นแบบหลายๆสีใช่ปะ นี่ก็เป็นแบบ ออกสีฟ้าๆซะส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะมีแบบแกมๆสีม่วงสี เขาเรียกว่าไงอะ สีแบบเทาๆนะครับผมนะ ก็ถือว่าโคตรเท่ไปอีกแบบนะสำหรับตัวนี้ buff เพิ่มเข้ามาก็ประมาณนี้เลยนะ แต่สำหรับ skill ไม่เพิ่มไม่มีนะสำหรับ อ่าสำหรับนาฬิกาในภาคนี้นะอ่า damage ก็ไม่ต้องพูดถึงครับน่าจะแรงอยู่แล้วปะ ฝนตกอีกแล้ว แม่งตกบ่อยเหลือเกินนะ ทีไม่อัดนี่ไม่ตกทีกูอัดนี่ตกบ่อยเหลือเกินนะไม่รู้เป็นไรมันคนตีนกูเลย ด็อกแนบบิดนะก็จะเป็นอ่าเวมัสนั่นเองนะ เออเรียกให้มากเรียกไงให้ยาก ผมขอเรียกแบบอ่าที่ผมรู้จักนั่นเองนะชื่อที่ผมคุ้นนั่นเองนะ โอเคครับ buff ก็ก็เยอะพอสมควรนะแต่ว่าข้อเสียก็ แน่นอนครับมองไม่เห็น นะสำหรับตัวนี้ ก็เล่นยากพอสมควรเลยนะ เวลาแปลงร่าง ผมไม่ค่อยแปลงร่างเป็นตัวนี้เท่าไหร่เพราะว่ามัน นั่นแหละนะมองยากนะครับ โอเคมาตัวต่อไปนะครับ Fish Ghost หรือ Big Chill โอ้โห Big Chill ภาคนี้ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับนี่ต่างจาก Big Chill ร่างปกติเลยนะ ร่างปกติมันจะเป็นแบบฟ้าๆแล้วก็ แบบผอมๆใช่ปะแต่ภาคนี้ครับมันล่ำบึกขึ้นเยอะเลยนะดูดิ เป็นแบบตัวสีขาวๆเลยนะก็เป็นแบบปีกสีน้ำเงินเหมือนเดิมเลยนะครับ ในโอ้โหถือว่าเท่นะ ถือว่าแตกต่างจาก Big Chill พอสมควรเลยนะครับ buff ก็โอ้โหโคตรโกงนะ Big Chill เป็นตัวที่ เบนเนี่ยแปลงร่างบ่อยที่สุดก็ว่าได้นะครับ เพราะว่ามันโกงไงเบนมันชอบ แปลงร่างเป็นตัวโกงๆไง ตัวกากๆนี่ไม่ค่อยแปลงนะครับผม โอ้ครับดูดิเนี่ยเป็นคล็อกแบบ หุบปีกนั่นเองนะ นี่ว้า ไม่ธรรมดา แล้วก็ลองหายตัวนะโอ้โหนี่แบบ ไม่ใช่แบบหายตัวแบบอันนี้เลยนะหายตัวแบบหายไปเลยนะ ไม่ใช่หายตัวแบบเจ้าชาเมเลียนนะ นี่แบบคือหายจริงๆอ่ะเออ พูดยังไง นะนี่ครับกลับร่างแล้วก็ Ice Shot นะครับนี่สามารถปล่อยน้ำแข็งได้โคตรรัวนะครับดูดิ โอ้โห สามารถสร้างเป็นธารน้ำแข็งได้เลยนะครับดู โอ้โหโคตรอลังการ อลังการงานสร้างกันเลยทีเดียวนะ นี่ครับดูท่าบินของเขา นี่ครับ เฮ้ยสามารถบินแบบ ลอยค้างอยู่บนอากาศได้โคตรนานครับดูดิ งอ เฮ้ยนี่แบบมันไม่ลงเลยนะ นี่ครับ นี่มันมีแต่จะบินขึ้นนะแต่บินลงทำไง อ๋อก็ก้มหัวลงนะครับอ่ามันมีทริคของมันอยู่นะ นี่ประมาณนี้เลยครับอ่าบิ๊กคิวไปแล้วใช่ไหม Mister Monkey อ๋อ Spider Monkey นะครับนี่ Monkey แบบเป็นตัว white เลยนะตัวสีขาวนะครับผมนะ นี่ก็เป็นแบบ แมงมุมหิมะป่ะเออประมาณนั้นนะครับ ในโอ้โหถือว่าโคตรเท่นะ นี่อ๋อขาวๆแบบนี้เลยนะครับ นี่เป็น buff ที่เพิ่มเข้ามาก็สุดยอดเลยนะครับแล้วก็ skill ก็ Web Shot ก็สามารถสร้างใยออกมาได้นะครับ นี่ครับดูการสร้างใยของเขา โคตรเยอะนะสามารถทำให้ศัตรูมาติดกับดักได้นะ หรือว่า ไม่งั้นเราก็ติดกับดักเองนะครับ บางครั้งผมปล่อยเนี่ยผมก็ติดเองนะ ก็เป็นข้อเสียเลยนะครับ ก็ผ่านไปนะสำหรับอ่า White Spider Monkey ทุยเรียกโคตรมั่วตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือมักอามักหรืออ่ากรุ๊ปของเรานั่นเองนะครับ นี่ครับอ่าสำหรับนาฬิกาตัวนี้ก็จะเป็นแบบตัวสีฟ้านั่นเองนะ นาฬิกานี้มันคุมโทนสีฟ้าๆนะครับอ่าก็จะเป็นอ่าผมจำชื่อได้ละเบนยี่สิบสามนะครับอ่ากว่าจะนึกชื่อได้ โคตรนานนะครับนี่โอ้ ก็เป็นแบบ อ่ามองทะลุได้นะครับอ่าใสแจ๋วเลยนะนี่ แล้วก็เปลี่ยนแปลงส่วนในส่วนของอ่ายานด้านบนด้วยนะก็จะเป็นแบบสีทองทองนะครับ อ่าแล้วก็สามารถ นี่ครับ get down นั่งลงได้นะครับ ก็บัฟอะไรก็น่าจะเหมือนเดิมเลยแหละนะ มาตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือ Nighty Night Nighty King หรือเปล่า นะก็เป็นแบบตัวผีเสื้อตัวนี้นะครับ อ่ามี buff แค่วิ่งเร็วแค่นั้นเลย อย่าบอกนะว่าเป็นตัวกากอีกแล้ว อ่าตีไก่โอ้โหขนาดตีไก่ทีเดียวก็ยังไม่ตาย โอ้ damage โคตรกระจอกนะครับ ผมไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ว่ามันไม่แรงจริงๆนะ เดี๋ยวเราลองไปตีอ่า เจ้าหมูตัวนี้นะครับ หมูบอกกูอีกแล้วแน่นอนนะเพื่อน ตายไปซะ เอาไม่ตาย เฮ้ย damage ก็ไม่แรงเลยฮะสำหรับ skill ก็เน้นความน่ารักเหมือนเดิมเลยเลยกูไม่ต้องการความน่ารักเว้ย กูต้องการแบบความแรงเขาจะไป นะ ใครสาวกอ่าความน่ารักก็ นะก็สามารถเอาไปเล่นได้นะครับ โอเคมาตัวต่อไปนั่นคือแรดนะครับนี่โอ้โหแรดภาคนี้ นี่ครับก็จะเป็นแบบตัวสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะนี่โอ้โหโคตรเท่ก็แบบก็เท่ทุกตัวแหละแต่มันเท่คนละแบบนะครับ อ่า นี่เป็น buff ที่เข้ามาก็ น่าจะเหมือนเดิมเลยนะครับโจมตีห้าโอ้โหโจมตีแรงอยู่แล้วนะตัวนี้ อ่าเป็นตัวหนึ่งในตัวที่พูดมากนะครับแล้วก็กวนตีนกวนประสาทศัตรูด้วยนะ แม้เพื่อนกันเองก็ยังกวนตีนนะครับ อ่ะลอง damage สักนิดสักหน่อยแล้วกันนะ ใส่เจ้าแกะ ฝนตกอีกแล้ว แม่เอ้ยตกบ่อยเหลือเกิน นะ ก็ผ่านไปนะสำหรับแรดตัวนี้โอเคครับผมตัวต่อไปนั่นก็คืออ่าตัวอะไร Cannonball นะครับผมเนี่ยเป็นแบบตัวสีฟ้า skill อะไรก็น่าจะเหมือนเดิมเลยนะนี่ครับ อืม โอเคผ่านไปดีกว่านะเหมือนเดิมทุกอย่างโอเคสีตัวสุดท้ายนะครับเทนนี่เบตตี้ อ๋อตัวนี้อ่ามันชื่อว่าอะไรนะนาโนเมตรป่ะ นี่โอ้โหตัวโคตรเล็กครับดูดิ นี่คือเล็กจริงอ่ะดูดิครับ ปกติมันไม่เล็กขนาดนี้นะ ใช่ป่ะ เฮ้ย เล็กขนาดนี้เลยเหรอ ใช่เลย โอ้โหเสียงเปลี่ยนกันเลยทีเดียวเฮ้ยอันนี้แบบเล็กจริงๆนะครับดูดิ มึงเล็กกว่าตีนแกะอีกอะดูดิ สองสามตัวนะถึงจะเท่าตีนแกะนะครับ เฮ้ย เล็กจริงนะครับแต่ damage นี่ไม่แรงอยู่แล้วนะ buff ก็ อืมวิ่งเร็วแต่ว่า skill นี่ผมบอกเลย น่าจะแรงนะครับ นี่ครับโจมตีใส่หมูโอ้โหตายเลยนะ นี่ตัวแค่นี้นี่ damage โคตรแรงนะนี่ไม่อยากจะโม้เลยนะ ผมไม่เล็กนะครับทุยไม่ใช่ ถึงตัวจะเล็กแต่อันนั้นใหญ่ใช่เหรอ อะไรหมายถึงอะไรนะทุกคนคิดเอาเองนะครับมาตัวต่อไป โอเคครับตัวต่อไปทรังแมนเฮ้ยตัวอะไรวะ ทำไมแม่งเป็นช้างแบบนี้อ่ะ เฮ้ยตัวอะไรวะ ทำไมมันแบบเป็นช้างแบบนี้อ่ะตัวใหม่หรือเปล่า นะครับนี่โอ้โห ดูช้างของเรา ช้าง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 อ่ะนี่ นี่ครับเจ้าช้างกูคือช้าง แต่แบบเป็นช้างตัวเล็กๆนะครับ ไม่ใช่แบบช้างตัวใหญ่นะ อืม อืม damage ก็พอใช้ได้นะ ก็เป็นแบบสายพลังปะคล้ายๆ Four Arm buff ก็โจมตี ไอ วี นี่สี่นะครับผมนะ ก็ก็ถือว่าธรรมดาแหละนะสำหรับตัวนี้อ่า elephant ของเราหรือช้าง ทุยนะครับนี่ห่อดีไซน์ก็โคตรเท่เลยนะสำหรับช้างตัวนี้ โอเคครับผมตัวต่อไป Lightning Wow นี่อ่าก็จะเป็นตัวนี้นั่นเอง นี่ครับอ๋อตัวนี้ไอ้ซอมบี้อะไรสักอย่าง ใช่ปะนะก็ดีไซน์ประมาณนี้เลยนะครับ โอเคผ่านไปนะตัวนี้ โอเคครับก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะ นั่นก็คืออ่าเจ้าตัวนี้นะ clock หรือเวลานะครับ ถ้าผมพูดผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในเพื่อนๆบอกว่ามันสามารถหยุดเวลาได้ใช่ปะมันหยุดยังไงอะ stop time อะมันหยุดจริงปะหยุดเวลา แต่ไฟมันก็ขยับเหมือนเดิม แต่ว่าไก่นี่มันหยุดใช่ปะก็ไม่หยุดนะ ไหนว่ามันหยุดเวลาวะ ไม่เห็นหยุดเวลาเลยตัวนี้ ดู skill นี้ time อ๋อ ก็แค่เปลี่ยนเวลาป่ะ เป็นตอนกลางคืนแล้วก็ตอนเช้า ไม่รู้ดิ ถ้าใครรู้ก็ต้อง ถ้าใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ อ่า เหมือนเดิมเลย ก็จบไปนะสำหรับ อ่า โอ เอ็ม ห้า นะครับ โอเค ก็มาถึง โอ เอ็ม สุดท้ายนะ นั่นก็คือ โอ เอ็ม หก นั่นเองนะครับ พิมพ์ไปเลยฟังก์ชัน โอ เอ็ม หก นะครับ อ่า ก็จะเป็นนาฬิกาของเกวนนั่นเองนะครับ อ่าฮะ แล้วก็ตัวละครที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็มีแค่หนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือกรุ๊ปนะ นี่ก็จะเป็นแบบตัวสีชมพูแบบนี้เลยนะ นี่โห ก็ถือว่าน่ารักพอสมควรเลยนะสำหรับกรุ๊ปภาคนี้ นี่ก็เป็นธีมของเกวนอยู่แล้วนะ เป็นผู้หญิงใช่ปะก็จะเป็นแบบสีชมพูชมพูแบบนี้แหละนะครับ ตัวอื่นก็ชมพูชมพูเหมือนกันแหละนะ ใครอ่าที่ชอบอ่าเกวนอยู่แล้วก็น่าจะน่าจะชอบนะสำหรับกรุ๊ปนะครับ ผมก็ถือว่าชอบเกวนอยู่นะ หมายถึงตอนเด็กนะ ตอนโตนี่ไม่รู้ดิ ไม่ค่อยชอบนะครับ นี่ครับ นี่ โอ้โห แบบโคตรใสอ่ะ ดูดิ ก็ใสเหมือนเดิมแหละนะ buff ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับง่าประมาณนี้เนี่ย ก็ประมาณนี้นะสำหรับกรุ๊ป
อ่ะคราวนี้ก็มาถึงวิธีการลง add-on นะครับ ก็เข้าไปที่ไฟล์ที่ทุกคนดาวน์โหลดนะ ส่วนผมเนี่ยจะเก็บไว้ที่ไฟล์ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ส่วนลิงก์ add-on ตัวนี้ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปนะ ทุกคนก็สามารถโหลดเอามาเล่นได้นะครับ นี่เลยนะ มันมีชื่อว่า Ben เท็น บี วี วี สาม ตัวอันนี้เลยนะครับ อ่า กดค้างเข้าไปแล้วก็กดเพิ่มเติม สาม จุดตรงขวาล่างนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนหาคำว่าแตกไฟล์ไปที่ แล้วก็กดตกลงไปเลยนะครับ แล้วก็รอมันดาวน์โหลดสักครู่นะ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วปุ๊บปั๊บ อ่า เราก็จะได้ไฟล์ตัวนี้ขึ้นมานะครับ นี่ อันแรกเลยนะ ก็กดเข้าไปหนึ่งที่นะครับ ก็อันนี้นะครับที่มันขีด แล้วก็ macros x อะไรสักอย่างเนี่ย มันไม่สำคัญนะครับ ก็ให้ทุกคนสามารถลบลบไฟล์ตัวนี้ไปได้เลยนะครับ อ่า เรามาสนใจแค่สองตัวด้านหน้านะครับ นั่นก็คือ Ben หนึ่งร้อย Ben เท็น Omniverse ตัว B นะครับอ่าก็จะเป็นในส่วนของ Behavior นั่นเอง กดค้างเข้าไปแล้วก็กดตัดที่เป็นรูปกรรไกรนะครับอ่าแล้วก็ให้แล้วก็ให้ทุกคนหาคำว่า Games ที่เป็นโลโก้ Minecraft แบบนี้นะครับ กดเข้าไปหนึ่งที่นะครับ แล้วก็กด com dot mojang นะ แล้วก็หาคำว่า behavior นะ ก็จะขึ้นอันแรกอยู่แล้วนะ ทุกคนอของทุกคนก็น่าจะขึ้นอันแรกอยู่แล้วนะครับอ่ากดเข้าไปแล้วก็กดวางไปเลยนะ ส่วนผมไม่วางอีกแล้วเพราะผมวางไปแล้วนั่นเองนะครับอ่าอีกอันหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ นี่เลยครับ อีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ Resource Pack นั่นเองนะครับอ่ากดเข้าไปแล้วก็กดตัดเหมือนเดิม Games com dot mojang แล้วก็ให้หาคำว่า Resource Pack อันนี้เลยนะครับอ่าถ้าทุกคนไม่มีไฟล์ตัวนี้ก็สามารถพิมพ์ตามนี้ไปได้เลยนะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเลยนะครับอ่าโอเคกดเข้าไปแล้วก็กดวางเช่นเคยนะครับอ่าก็มีแค่นี้นะสำหรับวิธีการลงแอดออนก็ง่ายๆเลยนะโอเคครับคราวนี้ก็มาถึงวิธีการลงแอดออนในตัวเกมนะก็ให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับอ่าให้ทุกคนหาคำว่า use experimental gameplay นะก็ให้ทุกคนเปิดนะครับผมอ่าแล้วก็เปิดอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ activate chest นะครับผมอ่าเปิดแค่ สองตัวนี้นะจากนั้นเนี่ยก็ให้ทุกคนสามารถใส่ resource pack แล้วก็ behavior ไปได้เลยนะครับอ่าอันนี้เลยที่ผมแจกนะกดเข้าไป อีกอันหนึ่งก็เหมือนเดิมเลยนะครับปึ๊บอ่าให้มันขึ้นด้านบนแบบนี้ทั้งสองอันเลยนะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะ ทุกคนก็สามารถ create ได้เลยนะครับ ก็มีแค่นี้นะสำหรับวิธีการลงแอดออนในตัวเกม
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Add-on Ben เท็น Omniverse เวอร์ชันสิบสาม นะตัวละครก็เพิ่มเข้ามามากมายเลยนะครับ ชอบกันหรือเปล่าครับสำหรับคลิปนี้ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ ใครที่อยากติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ เย้วู้ฮู้